ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทำอันนี้ให้ดูไอ้ บ่วงดีดเนาะนี่ครับผม เป็นไม้ที่เราทำไว้นี่ไม้ที่เราเหลาไว้ ยาวผมแล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่ความถนัดของคนครับผมก็เป็นเศษไม้มันเหลือ ผมก็เลยเหลาไว้80เซนเนาะ อันนี้เป็นยางใหญ่ ผมเอามาแค่6เส้นเพราะว่าผมจะไม่ใช้เยอะ เดี๋ยวมันจะแข็งเกินตึงเกิน อันนี้ลวด ไว้ทำห่วง อันนี้ ลวดเบอร์อะไรก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่ต้องเน้นใหญ่มากครับผมก็เอาแค่ว่ามัน พอเป็นวงกลมได้แล้วก็นี่คือหนวดกุ้ง หนวดกุ้งนี่ตัวนี้หนวดกุ้งเนาะ ต้องใหญ่มากครับอันเล็กๆก็ได้ให้พอเกี่ยวกับท่อได้นี่คือท่อ PVC ที่เราตัด4หุนท่อ4หุน แล้วก็ลวด อันนี้เป็นลวดเบอร์13เนาะ ผมตัดประมาณ23เซน ตัด23เซนอันนี้เพื่อไว้ก่อนผมเพื่อไว้เนาะ แล้วผมก็ทำห่วงมาแล้วบิดมาแล้วเนี่ย ห่วงนี้น่าจะบิดได้ครับผม เห็นนะห่วง เนี่ยทำมาแล้วทำรูมาแล้วแล้วก็นี่ เป็นผ้าเป็นกระดาษหรืออะไรก็ได้ขาวๆครับนี่เป็นพลาสติกครับผมไว้มาเสียบหัวนี่ ตรงนี้ ผมพาไว้แล้วไว้เสียบ กับครีมตัวเดียวพอครับผมป้าครับผมเดี๋ยวมาดูตอนทำครับ ครับอย่างแรกที่เราต้องทำคือนี่ครับ ห่วง เห็นไหม นี่เราก็ปากกามานี่แหละครับผม คล้องวงกลมเงี้ยอันนี้ตัดแล้ว 10% นะครับผม เพราะเดี๋ยวเราใช้แค่นี้แหละครับแต่ผมตัดเพื่อมานะ ใช้ระยะห่างแค่นี้แหละแบบเนี้ยตัวเนี้ย นี่ตัวที่เสร็จแล้วเนาะนี่เดี๋ยวตัวที่เสร็จแล้วครับผมเนี่ย คือเท่านี้ครับ ที่ผมทำมานะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นแบบเนี้ย แบบนี้เลย นี่ครับอย่างแรกที่เราทำก็คือนี่ลวด ที่ผมใช้นี่แหละมัดกับไอ้ สลิงครับเนี่ยเราคล้องมาก่อนคล้องมาได้ยาวๆไปได้เลยครับผม นี่ครับนี่ ครับ เนี่ยขอให้เป็นสภาพนี้ครับแล้วก็ม้วนนะครับม้วนไปครับตามใจเราครับจะเอาแค่ไหนก็ จะสุดซอยหรืออะไรแล้วแต่ครับผม อันนี้คือครีมที่ผมมาเก็บนี่ครับกันมันทิ่มมือเรา เนี่ยเราก็ได้ละครับผม บิดปุ๊บเนี่ย เหล็กก็ได้อะไรก็ได้ครับผมกลมๆนี่มันพอเป็นนั่นเนี่ยเราได้อย่างนี้แหละ เห็นไหมท่านผู้ชมได้แล้วไหม ปุ๊บเราเก็บไว้งาน แล้วนี่เรามาทำตรงนี้ เนี่ยเข้าตรงนี้ฮะ เราจะสั้นยาวก็ได้นะผมเนี่ยพอปุ๊บเราก็ล็อกไว้ ล็อกกับเนี่ยแล้วก็พับ เนี่ย พับกลับมาเงี้ยแล้วก็บิดแบบเดิมอะครับบิดแบบวงกลมนี่แหละ แต่ไม่ต้องนั่นมากนะ ต้องอันนี้มาก ไม่ต้องให้มันรวมๆได้นะให้นี่มันให้ตัวได้ครับผม ไม่ต้องถึงกับแบบว่าคับเลยนะมันจะรูดไม่ได้เอา นี่แล้วแต่ครับผมผมก็ม้วนแกะให้หมดไปเลยง่ายดี นี่ครับ พอขี้เกียจตัดออก ตัดมายาวเกิน นี่ฮะ ที่มาเนี่ยพอทำเฮ็ดนี้แล้วครับผมเนี่ย เกี่ยวเงี้ยเนี่ยเราได้แล้ว ชมเห็นไหม เนี่ยมันก็รูดได้เลยได้ไหม เนี่ยมันจะรูดได้อะไรได้ วงกลมได้หมด แล้วก็ นี่ครับผมนี่นะ เบอร์13ผมซื้อมาใหม่แล้วแหละ1ชุด ตอนนี้ผมทำให้ดูก่อนเพราะผมเหล่าไม้ไว้แล้วแล้วก็แย่รูนี่ไว้ ปึ๊บ ก็ทำครับเนี่ยห่วง มันก็จะเป็นแล้วนะ นี่ครับผม เนี่ย ง่ายๆครับอันนี้ไม่ยากครับผมอันนี้คือเตรียมอุปกรณ์แล้วนะ คือยังไม่ได้ทำให้ดูทีแรกถ้าตัดทีแรกมันก็นานอยู่ นี่คือทำให้เรียบร้อยแล้วให้ดูนะเนี่ยประมาณนี้ฮะ เนี่ยคือบิดไม่ต้องเอาตรงนี้ไม่ต้องหลวมไอ้ตรงนี้หลวมๆตรงนี้ก็กลมๆเงี้ยปากกานะครับผมอะไรก็ได้เนี่ยให้มันเท่าครับเนี่ยแย่ได้ครับแบบ เราร้อยเนี่ยได้ครับเนี่ย ร้อยยางได้อะทีนี้เราก็มาทำนี้ เราก็กะว่าประมาณนี้เนาะบ่วงครับผม ประมาณนี้ ประมาณกระป๋องกาแฟนะประมาณไว้ก่อนครับผม แล้วก็นี่ครับผม แล้วก็พับไป พับเงี้ยพับไปเลย แล้วก็นี่ครับผมเกี่ยว แล้วก็พับเงี้ยท่านผู้ชม แบบเนี้ย แล้วก็บิดครับผม บิดอย่างเงี้ยแหละให้มันแน่นๆหน่อย ปึ๊บ ปั๊บ นี่ เห็นปะ เป็นแบบเนี้ย แล้วก็เก็บมาให้มันที่มือ เราตอนเราเก็บก็เนี่ยบิดให้แน่นครับผม ปึ๊บเอาแค่ตึงๆพอตึงๆมือนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดนะตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้บ่วงแล้ว ทีนี้เราก็ดักได้หนูพุกใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้นะครับเนี่ยกำลังดี เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำอันนี้ยางกัน ใช้3เส้นเลยผม ใช้3ท่อนพูดผิด นี่ครับเข้าไป ปึ๊บ นี่ครับผม นะ ได้แล้ว อันนี้จะเป็นหนวดกุ้งเนาะที่ผมวัดไว้ตรงนี้ จากปลายแหลมมาเนี่ย เห็นไหมครับจากปลายแหลมมาเนี่ยผมวัดมา15 เซนเนาะแล้วแต่คนจะยาวจะลึกนะครับผมแล้วแต่ดินด้วยครับ ถ้าดินแข็งก็ลดลงมาหน่อยก็ได้ครับถ้าดิน นิ่มๆก็ทิ่มได้เยอะ พอเราดักก็จะอยู่ประมาณนี้เราทิ่มลงไปอะทิ่มลงไปประมาณเนี้ย ไม่ให้มันดิ้นไงให้มันดีดกับยางอะดึงดึงดึงไว้ แล้วแต่คนถนัดคนชอบนะครับความสูงความยาว นี่ก็ใส่ไปหนวดกุ้ง ลึบ เนี่ยนะท่านผู้ชมรูดแล้ว นะครับ เห็นไหม ไม่ต้องจะเป็นต้องเท่าผมก็ได้นะ เอาให้มันยาวกว่านี้ก็ได้ เพราะผมจำกัดไว้ไง เนี่ยฮะเราจะได้หนวดกุ้งแล้วอย่างนี้แล้วที่เขาใช้กันเป็นบ่วงดีดเนาะ ทีนี้เราจะมาทำตรงนี้ เข้านี่ไปรูนี้ เห็นไหมท่านผู้ชม รูนี้ รูนี้รูนี้ แย่เข้าไปครับผม แล้วก็เอาเนี้ยสอดครับผม ถ้าจะใช้นี่ก็ได้นะฮะ ยางรถยนต์ก็ได้ครับยางรถยนต์ก็ได้ ปึ๊บเนี่ย จะเป็นสภาพนี้ละท่านผู้ชม เห็นปะจะเป็นสภาพนี้ละ อาจจะไม่ชัดหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ แล้วเราจะมาเข้าตรงนี้นะท่านผู้ชม ดูผมทำเนี่ยมือแย่ไปอย่างเงี้ยครับผม มือแย่ไปอย่างงี้นะ แย่ตรงเนี้ยแย่ตรงกลางไว้แล้วก็ฟัก อย่างนี้ ให้มันครบมาอย่างนี้ เห็นไหมมันจะมีรู เราก็มาของปลายนี่ นี่ปั๊บดึงให้แน่น ปึ๊บอันนี้ก็คือเสียบ ที่ผมมาโดยตรงแค่นี้แหละ พอเราปักไง นี่นะครับผมก็ตั้งไว้เอาแค่ไหนใหญ่ตามใจชอบครับผม หนูเล็กหนูใหญ่ ปึ๊บนะท่านผู้ชม ตั้งเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บเรามาเกี่ยวนี่ เห็นไหมเราจะกระดกอะไรก็ได้ เสร็จแล้วครับผมง่ายๆครับ ไม่ยากมันจะไปยากมันจะไปช้าก็ตอนเหลาไม้เนี่ยแหละเหลาไม้ช้ามาก เพราะมันเหลายาวไง เรียบร้อยแล้วครับผม ไวแป๊บเดียวเสร็จแล้ว นี่ไม่ยากครับผม เนี่ย ตามที่พี่ๆทำสูตรเลยที่เขาทำกันเลยอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่เห็นไหมผู้ชม นี่ครับ ไฟให้ดูอ่ะ จะถอนหน่อยเนาะมันมีไฟอยู่แล้วด้วย นี่ฮะ อย่างนี้เลย ลาดักก็นั่นแหละครับนิ้วเดียวครับผมจากนี้ไปประมาณเนี้ย นี่ฮะ นี่ครับจากประมาณเนี้ยก็ประมาณนี้แล้วดูดิ เราจะมุมมองกันเนาะ นะครับ ประมาณนิ้วเนี่ยร่องนิ้วเราอะพอดีแหละ เนี่ยก็เหมือนปากกาเนี่ยปากกาอันเนี้ยประมาณปากกาเนี่ยมั้งครับผม ประมาณปากกาครับผมเนี่ยระวางเนี่ย ทิ่มเนาะ เนี่ยท้องอยู่ที่ปากกาเนี่ย เนี่ยไม่ยากครับผมไม่ยากเลยบอกเลยไม่ยากเลยครับ ท่านที่ไม่มีทุนซื้อก็นี่แหละครับผม ง่ายๆครับผม แต่ถ้ามันสมัยก่อนที่ผมใช้ทำมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ แบบเนี้ย ถ้าใช้เป็นยางอ่ะผมจะเกี่ยวตรงนี้เลยไง ยางมัดแบบเนี้ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยยางผมทำไว้อันละ เมื่อก่อนผมใช้อย่างนี้ ร้อยไปเนี่ยแล้วทีเนี้ยมันเกี่ยวตรงเนี้ย ร้อยเสร็จแล้วมันเกี่ยวตรงนี้ครับ มันพยายามจะรัดมันพยายามจะปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย แล้วเราก็ไปดูพี่ๆในคลิปมาว่าเขาใช้ยังไงเราเห็นแวบๆว่ามันเป็นแบบนี้ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเดี๋ยวเกี่ยวเงี้ยแค่เนี้ย อุ้ย แค่นี้ เห็นไหมท่านผู้ชม แค่นี้เกี่ยวเราก็อยู่แล้วทีนี้เรามันก็ทิ่มอะไรก็ง่ายแล้ว แต่ถ้าอย่างนั้นมันแรงเหมือนแบบมันเกี่ยวมันจะเป็นหลอดรูปเนี้ย เห็นไหมฮะเห็นยางไหม ถ้ายางมันเกี่ยวกับ ท่อ PVC มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยมันจะไปโดนตัวเนี้ยมันบีบมันก็จะคอยงัดคอยงัดขึ้นมันจะตั้งยากไงเราก็ ไปเห็นที่พี่ในคลิปมา ทำอย่างนี้ก็เลยใช้งานก็โอเคนะครับเนี่ย ครับผมก็ไม่ยากแล้วครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับก็เป็นสาระดีๆนะครับผมที่มอบให้ครับผม เนี่ยเอาไปใช้ได้ครับผมใช้งานได้ ก็ถือว่าสวยเลยครับเนี่ยไปเล่นไปเนี่ยทำ คร่าวๆครับผม ถือว่าสวยเลยครับผมเนี่ยฮะแต่สับแล้วเรียบร้อย อย่างนี้สภาพนี้ ยางผมจะไม่ใช้เยอะแล้วครับเพราะผมตอนนั้นผมใช้3เส้นแล้วมันแข็งเกิน พอเราตั้งก็นั่นแหละฮะกับกระป๋องบิกระป๋องวะกระป๋องไม่วะกระป๋องเบอร์ดี้อะไรก็ได้ครับ เนี่ยฮะมันดีดไปแล้วเนี่ยใส่ไปครับ ใส่ไปปั๊บ เนี่ยฮะแต่เราพกไปด้วยนะครับกระป๋อง กาแฟครับเนี่ยดึงให้ดึงดึงให้ตึงเนี่ยพอดึงตึงเสร็จปุ๊บจะเป็นเงี้ย เนี่ยก็เท่านี้เลย ตามนี้เลยท่านผู้ชมมันจะกลมให้เลยไหม และตรงเนี้ยของผมที่ผมทำรวมๆไว้ใช่ไหม มันก็จะเลื่อนได้ไหมเลื่อนแล้วมันจะคล่องเห็นไหม บิดหน่อยกลับลำปั๊บ นี่ปั๊บ ปึ๊บเกี่ยว นี่ครับ นี่ก็จะใหญ่หน่อย เนี่ยก็ตั้งได้แล้วครับถ้าชนก็ดีดเนี่ย นี่ครับ ไปครับผม เดี๋ยวยังไงจะมีใหม่แล้วเดี๋ยวจะเร่งทำคลิปไปดูครับช่วงนี้ไม่มีใหม่ครับก็เลยทำ อุปกรณ์ให้ดูเล่นๆไปก่อนครับผม แล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม คนที่ ไม่มีงบซื้อก็ดูครับผมมันไม่ยากครับ ถ้ามีงบซื้อก็สะดวกความสะดวกก็สั่งไปพี่ตามเพจตาม YouTube ตามช่องได้เลยครับที่เขาทำจำหน่ายครับอันไม่แพงหรอกครับ ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ